สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation กันอีกแล้วนะฮะ ช่วงนี้ก็จะเจอกันบ่อยหน่อยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมาอัปเดตในเรื่องของอาชีพ Alchemist แล้วก็ Rogue นะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยก็บอกไปแล้วนะครับว่าไต้หวันเนี่ยจะมาในวันที่ ยี่สิบสอง นะ ในส่วนของ Alchemist แล้วก็ Rogue แล้วก็มีภาพ art อะไรพวกนี้ออกมาแล้วนะครับ แต่แน่นอนครับว่าหลังจากอัป patch วันที่หนึ่งธันวาคมของไต้หวันเนี่ยก็ได้มีข้อมูลบางส่วนของ สอง อาชีพนี้เข้ามาในตัวเกมแล้วนะครับ นั่นก็คืออาวุธนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้นะครับ อ่า พวกตัวอุปกรณ์อาวุธต่างๆเนี่ยเขาจะมีบอกใช่ไหมครับว่าอาชีพอะไรใส่ได้บ้างนะครับ อ่า จะมีเขียนกำกับไว้ข้างล่างตรงนี้นะ เพื่อนๆลองเอาไปแปลตามก็ได้เปิดคลิปผมแล้วก็แปลตามก็ได้นะครับสำหรับอันเนี้ยธนูสั้นนะครับ short bow เนี่ยคืออาชีพที่ใส่ได้อะมันจะมีแค่สี่อาชีพนะครับ ก็คือจะเป็นนักธนูตั้งแต่คลาสหนึ่งคลาสสอง high class แล้วก็คลาสสามใช่ไหมครับ อ่า ก็สี่อาชีพตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าลองมาดูที่ธนูยาวหลังจากอัพ patch เนี่ย เห็นไหมครับผมว่ามันมีอาชีพที่ใช้เพิ่มมาอีก สาม อาชีพนั่นเองนะครับ นั่นก็คือคลาสของ Rogue นั่นเองนะครับ อ่า Rogue Stalker แล้วก็ Shadow Chaser นะครับ จะสามารถใช้ธนูยาวได้นั่นเองนะครับ จริงๆเนี่ยมันมีพวกข้อมูล leak ที่เป็นข้อมูล skill เนี่ยออกมาบ้างแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เข้ามาแบบ Official จริงๆนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะยังไม่ขอพูดถึงเรื่องรายละเอียด skill มากละกันนะครับผม ถ้าเกิดอยากรู้รายละเอียด skill เนี่ยลองไปดู stream ย้อนหลังของผมได้นะครับ โอเคฮะ อ่ะ ก็ตามนี้นะครับ Rogue เนี่ยแน่นอนว่า หนึ่ง คือเขาจะได้ใช้ธนูยาวนะครับ อ่า ก็เป็นธนูยาวเนี่ยก็คาดการณ์ก็คงจะเป็นสาย Dex แหละ เพราะว่ามันเป็นสายตีไกลอยู่แล้วนะครับผม อ่า ใครที่เล่นนักธนูสาย Dex เออ นักธนูนกอะไรอย่างเงี้ยครับ และที่ใช้ธนูยาวทั้งหลายเนี่ยก็น่าจะได้เล่น Rogue แบบง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่ต้องทำอาวุธเงาใหม่นะครับผม อ่ะ แล้วก็ผมก็ไปเลื่อนดูอีกนะครับว่าอุปกรณ์ชิ้นไหนบ้างที่มันมีชื่อของ Rogue ติดอยู่นะครับ ก็พบว่าเจ้ามีดนะครับผม อ่ะ มีดของ Assassin เนี่ยแหละครับ Assassin สายมีดก็จะถือมีดสองอันถูกไหมครับ Rogue ก็น่าจะเป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ใช่มีดโล่นะครับทุกคน เพราะว่าจากข้อมูล skill ที่แอบหลุดมาเนี่ยก็เห็นว่ามันมีมีดสองข้างด้วยนะครับ เกี่ยวกับเป็น passive อะไรพวกนี้นะครับ ก็ Rogue เนี่ยเท่าที่ลองดูนะครับ ก็จะมีสายมีดกับสายธนูยาวนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ลองคิดกันดูแล้วกันนะครับ ว่าจะไปทาง way ไหนเนาะอ่ะถ้าเกิดว่าข้อมูล skill ออกมาแบบ Official แล้วเนี่ยเดี๋ยวยังไงเราจะมารีวิวให้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าสายไหนเป็นยังไงอะไรเก่งบ้างยังไงนะครับผมอ่ะโอเคฮะก็ Rogue น่าจะค่อนข้างแบบชัวร์แล้วว่าเป็นธนูยาวกับมีดนั่นเองนะครับ ต่อมาก็คือ Alchemist ใช่ไหมครับ Alchemist เนี่ย ผมไปไล่ดูแล้วนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่เขาใส่ได้นะครับ ก็จะมีเป็นตัวขวานนะครับ ขวานมือเดียวเนาะอ่าขวานมือเดียวที่เขาจะใส่ได้เหมือนกับพ่อค้าเลย ขวานมือเดียวเนี่ยเราก็จะต้องใส่คู่กับโล่นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของขวานสองมือด้วยนะครับอ่าจะมีในส่วนของขวานสองมือที่เขาจะสามารถใส่ได้นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่าไม่ได้มีเพียงแค่พ่อค้าแล้วนะครับ แต่ว่ามีอาชีพ Alchemist Genetic อะไรพวกนี้เข้ามาอยู่ใน list ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือสายค้อนนะครับอ่าสายค้อนเนี่ยก็มีชื่อของ Alchemist เข้ามาแล้ว ก็จะสังเกตว่ามีทั้งพ่อค้ามีทั้งพระ แล้วก็มี Alchemist นะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับ สรุปว่าอ่า Rogue เนี่ยจะเป็นธนูยาวกับมีดสองข้างนะครับ แล้วก็ Alchemist เนี่ยจะเป็นอาวุธชนิดเดียวกับพ่อค้าทั้งหมดนะครับ ขวานโล่ ขวานสองมือนะครับ แล้วก็ค้อนโล่นั่นเองนะครับ ส่วนรายละเอียด skill เนี่ย ตอนนี้มันมีหลุดมาเพียงแค่ leak เท่านั้นนะฮะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าตอนออกมาแบบจริง ๆ แล้วเนี่ย มันจะเหมือนเป๊ะๆๆหรือเปล่านะครับ อันนี้ในส่วนนี้จะไม่พูดในคลิปนี้เนาะ ก็ให้เพื่อนๆไปย้อนดูใน stream ละกันนะครับ ที่ผมได้พูดคุยกับเพื่อนๆไปนะครับ อ่า ประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามี skill Official มา เดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้เพิ่มเติมละกันนะ คลิปนี้ถือว่าเป็นการอัปเดตว่า เออ เราได้รู้แล้วว่าอาชีพไหนอ่ะมันมีอุปกรณ์แบบไหนบ้าง เผื่อบางคนจะเตรียมไว้หรือบางคนแบบเฮ้ย มีความหวังแล้วว่า เอ้ย ผมเล่นธนู ผมเล่นพ่อค้าอยู่ เออ มันจะได้แบบว่าเอาไปใช้ต่อได้หรือเปลี่ยนเป็น Rogue เปลี่ยนเป็น Alchemist ได้นั่นเองนะครับ มีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องอาวุธนะครับของ Alchemist แล้วก็ Rogue เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ มาแชร์ข้อมูลกันได้ มาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับ แต่สุดท้ายนี้เนี่ยอยากฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ และกด Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม แล้วยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ